ธนุษรู้สึกตัวเต็มที่แล้ว และรู้ด้วยว่าร่างกายของเขา สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติดังเดิม แต่พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ ยังคงนอนอยู่ในท่าตะแคงขวาเช่นเดิม ท่านอนแบบสีหไสยาสน์เช่นนั้น ก่อนอุปสมบท เป็นท่าที่ธนุษเคยรู้สึกว่าไม่ถนัด และคิดว่าฝืนธรรมชาติด้วย แต่เมื่อเริ่มเรียนสมาธิ ครูอาจารย์หลายท่านอธิบายว่า ท่านอนแบบสีหไสยาสน์นั้น เป็นท่าที่ถูกสุขลักษณะ เพราะเวลาฉายร่างกายไม่ทับหัวใจ เหมือนเวลานอนตะแคงซ้าย และเป็นท่าที่นอนไว เมื่อนอนเต็มตื่นแล้วจะรู้สึกตัวง่าย ไม่รู้สึกอ้อยอิงอยากนอนต่อไปอีก ธนุษก็ทดสอบ ลองปฏิบัติ และเห็นจริงตามที่ครูอาจารย์แนะนำ เขาจึงชอบนอนในท่านั้น และต่อมา ก็เลยจนติดเป็นนิสัย การนอนแบบสีหไสยาสน์นั้น มิได้กระทำโดยงอแขนขวา และเอามือขวารองรับศีรษะ และเอาขาซ้ายช้อนขาขวาเต็มที่อย่างพระพุทธรูปนอน หากกระทำโดยงอแขนขวา และใช้มือขวาหนุนศีรษะ หรือวางมือขวาไว้บนหมอนใกล้ๆกับศีรษะ ส่วนขาทั้งสองข้างนั้นงอเล็กน้อยพอสบาย และขาข้างซ้ายวางเหลื่อมขาขวาอยู่บนผืนด้วยกัน ที่สำคัญและธนุษไม่เคยลืมก็คือ เมื่อจะนอนทุกส่วนของร่างกายอยู่ในท่าผ่อน ไม่เกร็ง ฝืน หรือขืนแม้แต่ส่วนใด เช่นเดียวกับเวลานั่งทำสมาธิ และเมื่อจะนอนธนุษก็ทำอานาปานสติ กำหนดรู้ลมหายใจว่ากำลังเข้าและออกไปจนหลับ ธนุษได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งคือ การนอนด้วยสมาธินั้น ทำให้จิตใจของเขาสงบเต็มที่ เขาไม่ฝันเลยตั้งแต่หลับจนตื่น เพราะฉะนั้นแม้เวลานอนจะสั้นเพียง สองสาม ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น แต่เมื่อเขาตื่นนอนขึ้นมา เขาจะรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าเต็มที่ ต่างกับเมื่อครั้งที่สมาธิของเขาไม่สมบูรณ์ ซึ่งเวลานอนหลับ เขาจะฝันหลาย และหลายครั้งถึงกับละเมอตื่น และพบตัวเองอยู่ในท่านั่ง ใจเต้นแรงหรือเหนื่อยเพราะฤทธิ์ฝัน เมื่อตื่น เป็นนิสัยของธนุษที่จะไม่กระวีกระวาดลุกขึ้นนั่งทันที นิสัยนั้นอดีตหัวหน้าหน่วยปราบปรามกองโจรได้มาตั้งแต่ครั้งยังปฏิบัติงานอยู่ในสนามปกติ ที่นอนของเขามักจะอยู่หลังที่กำบังหรือบังเกอร์เตี้ยๆการเคลื่อนไหวหลังที่กำบังเช่นนั้น จะกระทำตามสบายโดยเสรีไม่ได้ เพราะจะเสี่ยงต่อการเป็นเป้าหมายของการยิงของฝ่ายตรงกันข้าม แต่แม้จะได้รับการฝึกมาเช่นนั้น และได้รับการกำชับเตือนเสมอๆโดยผู้บังคับบัญชา นักรบหน้าใหม่ก็ยังมักจะเผลอและละเมิดหลักการรักษาความปลอดภัยนั้น และได้รับบทเรียนที่เจ็บแสบที่สุด และสุดโหดอยู่เป็นครั้งคราว ธนุษเคยเห็นเจ้าหน้าที่ในชุดลาดตระเวนของเขาเอง ที่พอตื่นนอนแล้วก็ลุกขึ้นนั่งเต็มตัวแล้วบิดขี้เกียจ และต้องกระสุนปืนของฝ่ายข้าศึก ที่ยิงต่ำเลี่ยข้ามบังเกอร์มาถูกศีรษะเข้าพอดี ประสบการณ์อันน่าสลดใจนั้นเป็นเหตุให้บราโวต้องออกแบบมุ้งสนามใหม่ ที่เมื่อกางนอนแล้วหลังคามุ้งอยู่สูงกว่าศีรษะเพียงคืบเดียว เพื่อบังคับผู้นอนให้ติดหลังคามุ้งเมื่อผลีผลามลุกขึ้นนั่ง และบัดนี้แม้เมื่อผลราชการสนาม และไม่มีมุ้งชนิดนั้นครอบหัวอยู่ ธนุษก็ยังติดนิสัยไม่รีบลุกขึ้นนั่งทันทีเมื่อตื่นนอน นิลาโยภิกขุลืมตาและมองดูห้องที่ใช้เป็นที่คุมขังเขา เขาต้องเพ่งอยู่เป็นครู่ จึงแลเห็นในความขมุกขมัวนั้นว่า ห้องนั้นไม่เล็กนัก ไม่มีหน้าต่าง ประตูบานเดียวที่เห็นมีกลอนแบบหยาบติดอยู่ และธนุษสันนิษฐานว่าคงจะใส่กุญแจจากข้างนอก ที่ผนังห้องและเพดานเตี้ยๆของห้องนั้น ทาด้วยสีมน บนเพดานมีโคมไฟฝาติดอยู่ดวงหนึ่ง แต่ไม่ปรากฏว่ามีสวิตช์อยู่ที่ใด อากาศภายในห้องหลอนอบอ้าวเพราะการถ่ายเทอากาศเป็นไปได้ไม่เต็มที่ ธนุษค่อยๆทรงตัวลุกขึ้นนั่ง และพบตัวเองอยู่ในอังสะ คือผ้าคลุมล่างเฉวียงบา กับอันตวาสก หรือสบง คือผ้านุ่งของพระ ส่วนอุตราสงหรือจีวรนั้น คงจะหลุดหายไปในระหว่างที่เขาถูกนำตัวมายังห้องนั้น ธนุษเริ่มวิเคราะห์เหตุการณ์และสถานการณ์ ด้วยอารมณ์ที่ปกติ และไม่บั่นไหว เขาระลึกได้ตลอดถึงเหตุการณ์ตั้งแต่วินาทีที่เขาถูกนำตัวมาจากวัด เขาแน่ใจว่าบุคคลที่บังคับนำตัวเขาออกจากวัดนั้น ปฏิบัติการเป็นคณะ โดยมีแผนการแน่นอน เพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์นั้นจะคืออะไรก็ตาม แต่ไม่ใช่การสังหารเขา อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ในทันที เพราะหากต้องการเช่นนั้น คนพวกนั้นก็อาจทำ และน่าจะทำไปแล้ว โดยไม่จำเป็นจะต้องลงทุนลงแรง และเสียเวลาเอาเขาใส่เฮลิคอปเตอร์มาขังไว้ในห้องนี้ พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำนึกถึงคนพวกนั้น สีหน้าและกิริยาท่าทางของมัน ไม่ให้ความกระจ่างแก่ธนุษมากนัก นอกจากว่าบุคคลกลุ่มนั้นแสดงอาการไม่วางใจ และระวังตัวอย่างเต็มที่ในขณะที่เข้าจับกุมตัวเขา ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้ศึกษามาก่อน และรู้ว่าเขาเป็นใคร หรืออาจจะต่อสู้ขัดขวางและทำอันตรายพวกมันได้เพียงใด ถ้อยคำและภาษาที่คนพวกนั้นใช้ระหว่างกันนั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่ธนุษสะกิดใจมาก เขาระลึกได้ว่ามันเป็นภาษาที่ไม่ถึงกับหยาบคายแบบโจรผู้หลายชั้นต่ำใช้กัน เขาไม่ได้ยินสรรพนามมึง กู หรืออัวหรือเลย และดูเหมือนว่าคนพวกนั้นจะมีเจตนาที่จะไม่ใช้สรรพนามแทนตัวชนิดใดๆต่อกันและกัน ยกเว้นกับชายคนที่ถูกเรียกว่าหมอคนเดียว ที่ฉีดยาสลบให้เขา นอกจากนั้นภาษาที่หมอใช้ ยังส่อความมีการศึกษา เพราะเขาใช้คำว่านิมนต์ จำวัด และพระคุณเจ้าอย่างถูกต้อง ธนุษจำได้ด้วยว่า ขณะที่เตรียมจะฉีดยาสลบให้เขา หมอมีกิริยาท่าทางคล่องแคล่วไม่ขัดเขิน แสดงว่าคุ้นเคยหรือรู้หน้าที่ของตนเป็นอย่างดี คำพูดของหมอที่แสดงความมั่นใจ ว่ายาสลบของเขา มีสรรพคุณ และจะทำให้ธนุษสลบไปนาน ทำให้ธนุษค่อนข้างจะแน่ใจว่า หมอเป็นแพทย์จริงๆ หรือมิฉะนั้นก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป ที่สะกิดใจธนุษอีกอย่างหนึ่งนั้น คือคำพูดของผู้ที่มีเสียงส่อว่าเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนั้น ที่กำชับเตือนให้คนกลุ่มเดียวกัน ตระหนักในความสำคัญของวินัย มาทำงาน ไม่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ควรจะรักษาวินัยให้เคร่งครัด และดับบุหรี่เสีย ลืมไปแล้วหรือว่าเวลาทำงาน ห้ามสูบบุหรี่ การสนทนาโต้ตอบกันระหว่างชายผู้ควบคุมตัวเขาและหมอ ทำให้ภิกษุร่างสูงผิวคล้ำแน่ใจว่า ก่อนลงมือปฏิบัติการ คนพวกนั้นศึกษาเตรียมการมาก่อน และรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเองเป็นอย่างดี รู้ว่าธนุษเป็นคนไม่ธรรมดา และมีพิษสงหลายกาจรอบตัว ใช่แต่เท่านั้น หมอยังสนองว่าตนก็ตระหนักในความจริงข้อนั้น และได้รับการบลีฟก่อนที่จะมาทำงานแล้วด้วย เสียงเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ที่คนกลุ่มนั้นใช้เป็นพาหนะนำตัวเขา มายังที่ควบคุมนั้น และการที่ผู้ควบคุมสามารถวางเปลหามร่างของธนุษ ลงในเฮลิคอปเตอร์ แสดงว่าอากาศยานเครื่องนั้นเป็นอากาศยานขนาดใหญ่ธนุษอยากจะคิดว่ามันเป็นยานพาหนะของทางราชการ แต่เขาก็ไม่มีหลักฐานอื่นใด ที่จะยืนยันว่า ความสงสัยของเขานั้นถูกต้อง นอกจากนั้นธนุษก็ยังไม่ลืมด้วยว่า ในสมัยปัจจุบันนี้ องค์กรบริษัทเอกชนอีกมากมายหลายแห่ง เป็นเจ้าของ หรือสามารถเช่าอากาศยานทันสมัยขนาดใหญ่ มาใช้ในธุรกิจของตนได้โดยไม่มีปัญหา นิลาโยภิกขุทบทวนเหตุการณ์ และพิจารณาสถานการณ์อย่างละเอียดด้วยสติอันสมบูรณ์ แล้วก็สรุปว่า เขายังไม่รู้อะไรมากพอที่จะลงมือวางมาตรการตอบโต้อย่างใดได้ และเมื่อมองใกล้เข้ามาจนถึงสภาพของตนในขณะนั้นธนุษก็เห็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งของเขา เขามีแต่มือเปล่าและเท้าเปล่า ทั้งยังอยู่ในสมณเพศ เครื่องแต่งกายของเขามีเพียงสบง และผ้านุ่งของพระชุดเดียวเท่านั้น และเพราะเป็นพระ ใต้ผ้านุ่งผืนนั้น ร่างกายท่อนล่างของเขา จึงไม่มีอะไร นอกจากความเปลือยเปล่าเช่นเดียวกับพระภิกษุอื่นๆทั้งหลายธนุษตระหนักเต็มที่ ว่าหากเขาจะต้องหลบหนี การหลบหนีของเขา จะเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ต้องกระทำโดยปราศจากความพร้อม และความสนับสนุนใดๆเสียงกุกกักคล้ายมีคนไขกุญแจที่ประตูห้อง ยุติจินตนาการของธนุษลงอย่างฉับพลัน พร้อมๆกับที่บานประตูเปิดออก แสงไฟจากโคมดวงที่ติดอยู่บนเพดาน ก็สาดแสงส่องออกไป ทำให้ห้องนั้นสว่างขึ้นทันทีทั่วทั้งห้อง พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำนั่งนิ่งอยู่กับที่ ขณะที่มองดูสามร่างที่ก้าวเข้ามาอย่างระมัดระวัง ทั้งสามแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวและกางเกงขายาวสีเดียวกัน คือสีเทา ลักษณะเป็นเครื่องแบบแต่ปราศจากเครื่องหมายใดๆ สองคนแรกสะพายปืน ซึ่งพอธนุษเห็นก็จำได้ทันทีว่า เป็นปืนพกกลยี่ห้อคาริโด ผลิตโดยบริษัทอเมริกัน ชื่อ American California Instrument Company บริษัทนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในเมืองเบเกอร์ฟิลด์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อแรกตั้งบริษัท ไม่ได้ผลิตอาวุธปืน หากผลิตเครื่องมือสำหรับใช้ในการกลั่นน้ำมัน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จึงได้ผลิตปืนคาริโด โดยเริ่มด้วยขนาดจุดสองสอง ใช้แมกกาซีนที่บรรจุกระสุนได้ถึงหนึ่งร้อยนัด ที่ธนุษจำได้ ก็เพราะบราโว เคยสั่งซื้อปืนพกกลแบบและยี่ห้อนี้เข้ามา ให้เขาเองทดลองใช้ โดยที่เห็นว่า เป็นอาวุธที่มีน้ำหนักเบาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม และแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้มาก ธนุษเคยทดลองยิงปืนแบบนั้น และจำได้ว่าแม่นยำพอใช้ ถ้าสะพายปืนของสองคนแรก ที่ก้าวเข้ามาก่อนนั้น สะพายด้วยไหล่ขวา โดยให้ตัวปืนห้อยอยู่ที่เอว ปากกระบอกปืนหันมาข้างหน้า ในท่าที่ธนุษรู้ว่าพร้อมที่จะยิงได้ทันทีจากตำแหน่งนั้น หนึ่งในสองคนหิ้วเครื่องมืออย่างหนึ่งเข้ามาด้วย ลักษณะคล้ายเครื่องฉายภาพยนตร์ขนาดเล็ก คนทั้งสองก้าวผ่านประตูเข้ามา แล้วก็แยกกันออกไปยืนเหมือนคุมเชิงอยู่ที่ข้างประตูคนละข้าง คนที่สามเดินตามเข้ามา ผ่านสองคนแรกประมาณก้าวเดียว แล้วก็หยุดยืนกอดอกนิ่ง มองดูพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ ซึ่งยังนั่งอยู่บนพื้น เขามีอาวุธปืนพกกระบอกเดียวใส่อยู่ในซองที่เอวด้านขวา ธนุษสันนิษฐานเอาจากด้ามปืนที่โผล่ออกมา ว่าปืนกระบอกนั้นน่าจะเป็นบราวนิ่งไฮพาวเวอร์ ถ้าเขาสันนิษฐานถูกต้อง ซองกระสุนหรือแมกกาซีนของปืนกระบอกนั้นก็จุกระสุนได้ถึงสิบสามนัด ธนุษไม่สามารถจะบอกลักษณะหน้าตาและเพศของคนทั้งสามได้ เพราะแต่ละคน สวมหมวกถักด้วยด้ายหรือไหมพรม ซึ่งคลุมตั้งแต่หัวลงมาจนถึงคาง มองเห็นแต่ลูกตาทั้งสองเท่านั้น รูปร่างของทั้งสามส่อว่าน่าจะเป็นชาย ไม่มีท่าทีว่าคนหนึ่งคนใดในสามคนนั้นจะพูดอะไร และธนุษก็รู้สึก ว่าการนิ่งเฉยต่อไป และปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งขึ้นต้นก่อนจะเหมาะสมกว่า ครู่ต่อมา เขาจึงเห็นคนที่สามยกมือให้สัญญาณคนที่ถือเครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายเครื่องฉายภาพยนตร์ในมือ และนิ้วคลำและกดอะไรบนเครื่องมือนั้น สักอึดใจหนึ่ง ลำแสงจากเครื่องมือนั้นก็พุ่งออกไปปะทะกับฝาผนังห้อง สักอึดใจหนึ่ง ลำแสงจากเครื่องมือนั้นก็พุ่งออกไปปะทะกับฝาผนังห้องธนุษมองเห็นแต่ยังบอกไม่ได้ทันทีว่า ภาพหญิงเปลือยที่เคลื่อนไหวอยู่บนผนังที่ฉายเป็นจอนั้นเป็นภาพของผู้ใด แต่ในสองสามวินาทีต่อมา เมื่อเห็นศีรษะที่โหลนเกลี้ยงของหญิงสาวผู้นั้น เขาก็จำได้ และแน่ใจว่า หญิงสาวในภาพนั้นคือลำเภา อาการกิริยาของหล่อนที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์นั้น แสดงว่า ลำเภามิได้ตระหนัก หรือรู้ตัวว่าหล่อนกำลังถูกถ่ายภาพอยู่ ชั่วขณะหนึ่งความสามารถในการควบคุมสติของธนุษก็สูญสิ้นไป เขารู้สึกว่าที่กำลังยืนอยู่เบื้องหน้าเขาทั้งสามคนนั้น คือศัตรูหลาย ที่เขาจะต้องทำลายให้พินาศทันที ไม่ว่าด้วยอาวุธชนิดใดหรือโดยวิธีใด แต่ขณะต่อมา สติก็คืนสู่ธนุษดังเดิม อดีตหัวหน้าหน่วยปราบปรามกองโจรรู้ว่าคนทั้งสาม ซึ่งเขายังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน และต้องการอะไรจากเขานั้น กำลังใช้อุบายล่อหรือบังคับเขาให้ทำการตามความประสงค์ของมัน และผู้ที่ตกเป็นเครื่องมือในอุบายนั้นคือนายพันตำรวจโทสาวลำเภาสายสัตทุน หญิงคนรักของเขาธนุษเบนสายตาจากภาพยนตร์ไปมองดูคนที่สาม และจับตาดูมันอย่างแน่วแน่ จิตของพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำกลับเยือกเย็นเป็นปกติเช่นเดิม ที่เอาหนังม้วนนี้มาฉายให้ดู ก็เพื่อหรือจะได้รู้ ว่าขณะนี้ ลำเภาอยู่ในความควบคุมของเรา อยู่ในฐานะที่เราจะทำอะไรและยังไงก็ได้ ชายผู้นั้นพูดช้าๆและชัดธนุษจำได้ว่า เสียงของเขาเป็นเสียงของชายคนที่เป็นหัวหน้าในรถยนต์ คันที่นำตัวเขาไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ธนุษนิ่งและสบตาชายผู้นั้น เขารู้จากน้ำเสียงและแววตาคู่นั้นว่า จะหวังความเห็นใจหรือเข้าใจจากมันได้ยาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันทั้งสองฝ่าย จะบอกให้ว่าลำเภาจะได้รับอิสรภาพก็ต่อเมื่อหรือให้สิ่งที่เราต้องการแล้วเท่านั้น ถ้าวันนี้หรือปฏิเสธ พรุ่งนี้หรือจะได้ดูหนังอีกหมวนหนึ่ง คราวนี้นางเอกของหรือจะไม่มาเดินเปลือยให้หรือดูเฉยๆ แต่จะมีผู้แสดงฝ่ายชายร่วมด้วย และบทบาทของทั้งสองคนจะไม่สบอารมณ์หรือเลย และถ้าหรือยังปฏิเสธอยู่อีก หนังหมวนที่สามจะยิ่งเด็ดเผ็ดมันกว่าหมวนที่สองหนักลงไปอีก ผู้แสดงฝ่ายชายจะมีมากกว่าหนึ่งคน อ๋อ เกือบลืมบอกไป อย่านึกว่าหรือจะได้นั่งดูหนังเฉยๆเรื่องนี้สบายๆนะ ขณะที่หรือดูหนังโป๊เรื่องนี้อยู่ พวกเราจะทบทวนวิชามวยไทย ด้วยการขอยืมหรือเป็นกระสอบทรายไปพลาง คุณบอกมาสิ ว่าต้องการอะไรจากอาตมา ถ้าอยู่ในวิสัยที่อาตมาจะให้ได้ อาตมาก็จะไม่ขัดข้อง ธนุษบอกเป็นประโยคแรก นับตั้งแต่ฟื้นคืนสติขึ้นมาเผชิญกับคนทั้งสาม อย่ามาเล่นบทพระอาตมงอาตมากับพวกอัวเลย ความเป็นพระของหรือมันหมดไปตั้งแต่วันที่พวกอัวไปจับเอาตัวหรือมาจากวัดแล้วแหละ เสียงนั้นเย้ยเยาะและไหลเมตตา ไม่มีใครทำให้ความเป็นพระภิกษุสงฆ์ของอาตมาหมดไปได้ นอกจากอาตมาจะลาสิกขาเอง และอาตมายังไม่ได้ลาสิกขา ประโยคนั้นเรียบ และเสียงของธนุษเป็นปกติ แต่ผู้ฟังรู้สึกเย็นเยียบ เพราะน้ำเสียงของพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ หรือจะลาหรือไม่ลาก็เป็นเรื่องของหรือ สำหรับพวกอัว ไม่มีพระหรือเณรอยู่ที่นี่ และอัวต้องการอะไร อัวก็บอกหรือไปแล้ว ขอย้ำว่าถ้าหรือไม่ให้สิ่งที่อัวต้องการ หนังลำเพาของหรือจะต้องเล่นหนังโป๊ให้หรือดูวันละเรื่องวันละเรื่องไปจนกว่ามันจะเล่นไม่ไหว หรือจนกว่าอัวจะทนไม่ไหว ถึงตอนนั้นหรือจะรู้สึกเสียใจที่ไม่ร่วมมือกับอัวเสียตั้งแต่ยังมีโอกาสดู ชายผู้นั้นกล่าวอย่างดุดัน พอพูดจบ ก็ก้าวเข้ามาข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง ก่อนที่จะหันไปรับแฟ้มเอกสารจากผู้ที่ยื่นอยู่ข้างหลังมาโยนลงบนผืนตรงหน้าธนุษ แล้วบอกด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมว่า อัวต้องการรายละเอียดของเรื่องที่อยู่ในแฟ้มนี้ และหรือจะบอกว่าไม่รู้เรื่อง หรือบอกว่ารายละเอียดมีอยู่เพียงเท่านี้ เพราะเรารู้ว่ารายละเอียดมีมากกว่านี้ และหรือเป็นคนหนึ่งที่รู้ดี อัวให้เวลาหรือหนึ่งชั่วโมงที่จะเตรียมให้คำตอบ เมื่ออัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อัวต้องการคำตอบที่ชัดเจน ละเอียด และครบถ้วนจากหรือ คำตอบที่กระจ่างไม่มีเคลือบแฝงหรือคลุมเครือ ชายผู้นั้นหยุดเว้นระยะครู่หนึ่ง แล้วจึงสำทับว่า ถ้าอัวเห็นว่าคำตอบของหรือไม่เป็นที่พอใจของอัว พรุ่งนี้อัวจะกลับมาอีก พร้อมด้วยหนังม้วนใหม่ ชายผู้นั้นหมุนตัวธนุษคาดว่าเขาคงจะก้าวกลับออกไปจากห้องนั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ระวังตัวหรือเตรียมที่จะหลบหลีกหรือปิดป้อง เมื่อชายผู้นั้นหมุนตัวและกลับมาอีกแล้วเตะโดยแรง ปลายรองเท้าของชายผู้นั้น ปะทะตรงท้องใต้ลิ้นปีของนิลาโยภิกขุอย่างเต็มที่ธนุษไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่รู้สึกแน่นขึ้นไปจนถึงยอดอก เขางอตัว แล้วก็อาเจียนออกมา นี่เป็นตัวอย่างให้หรือรู้ว่า นอกจากจะได้ดูหนังแล้ว หรือยังจะได้แถมพกด้วยมือหรือตีนของอัวกับเพื่อนๆของอัวอีก มากบ้างน้อยบ้างตามที่พวกอัวเห็นสมควร และจะบอกให้ด้วยว่า พวกอัวแต่ละคนมีฝีมือและฝีตีนเด็ดๆกันทั้งนั้น อย่างที่หรือเพิ่งจะได้ลิ้มรสไปเดี๋ยวนี้นี่แหละ เมื่ออาการของเขาค่อยยังชั่วขึ้น และเขาสามารถจะทรงกายลุกขึ้นนั่งอีกครั้งหนึ่งธนุษจึงเห็นว่าที่ปกของแฟ้มที่ชายผู้นั้นโยนทิ้งเอาไว้ มีข้อความปรากฏสั้นๆอยู่ว่า ยุทธการดับดาว จบตอนที่ สิบหก แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ